บอลไปเรียกไหมน่ะ
นี่ครับเจอกันยุคบ้านหนองช้างครับผมมื้อนี้ นะครับน้ำมันจะงามๆเลยหนองสระ มากับ ลูกใจสาครับมื้อนี้น้องแฮมครับ พามาเล่นกับหมู่เพิ่น บ้านผู้ไทยครับผู้ไทยบ้านหนองช้าง ตรงไปอีกก็เป็นอบตครับ นี่ครับพามาลงทงครับมื้อนี้
ไม่ไม่ได้ซื้อเป็ดแล้วเฮามื้อนี้ไอ้
<laughs> ว่า
ต้องปลาแล้วมื้อนี้ว่าสิมาซื้อเป็ดได้อเดี๋ยวนี้ ต้องปลาแล้วเศร้าซื้อหรอ
ส่วนครับสระที่มีปลาน้ำไป แฮม กล้วย <laughs> นี่ตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวยับออกก็จะ
นี่ครับมือนี่สาโทใหญ่ร้องครับมือนี่ มาตรฐานครับ มาเบิ่งวัยรุ่นตึกแหหาปลาครับมือนี้ วัยรุ่นผู้ไทยครับ
โอ้จะเลิกแถวแซก
โอ้ หนาบ่อึดตัวนี้
จะเลิกแถว
สุดยอดนะครับมือนี้ <laughs> โอ้มีไม้พร้อม
โอ้ยเลี้ยวเลยหลักว่า
เนาะไม้เป็นตะหลายเลยนี่
งุมงุมไม่ละมื้อนี่ ปลาหลายก็จะเป็นหยังไม่ก็หลายคือกัน
<laughs> คันแม่นบ้านผมเอิ้นธงบ้านครับเดี๋ยวนี้ติดบ้าน
ได้ของดี
ลองลองลองสาโท สาโทดังไอแนะนำเลย
แล้ว
สวัสดีครับผมโอ้นี่ครับเจ้าของพื้นที่ น้องหยังก่อแฮม หมูซื้อหยังก่อ
เก็กเก็กมันน้องมันแต่ว่ามันไปในบ้านอยู่
บ่
มันไปกับบ่อุ่งบ่ มันเมื่อมันเมื่อแห่ได้หรอ เอากูเห็นแหอันนึงอยู่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวแหไป
เอามาซิมก่อนมาซิมก่อนนี่ เย็นเย็นก่อนสิเย็นเช้าเย็นก่อนอู้น้องนี่ก็มีตัวนี้
โอ้เป็นตะขั้นเนี่ย
อ๋อน้องนี่แฮงเป็นตะปลาหลาย นี่ครับมีสระแล้วก็ปลูกต้นมะพร้าว
ไม่อ่านดีวะ
อ้อมไว้ อืม อากาศดีมากเลย
คือยังน้ำมันน้ำค่ำไหม
โอ้มาปูสาดประเทศนี้
เด็กมอไซค์ จะไปบุมบัมบุมบัมไปเอาได้นี่น้อง
ใส่เบ็ดน้องสิ ใส่เบ็ดนั่งรุ่นรถนี่
ได้สิ
ด้วย
บักโอม ขี่ควายแท้ อย่าขี่ควายหลาย
โอ้ เบิดบ้านครับประเทศนี้ สาโทแสบๆขึ้น
มากินสไป
<laughs> โอ้มีเครื่องดื่มมาพร้อมครับ
มามามา กินมากันนะ
แหมมาก้อนกับพี่เดียวมา
เราเบิ่งผลงานครับเราเบิ่งผลงานน้องๆเขา
กูมื่อไหร่เอาเงินมาจ่ายกูเด้อ
เนื้อยัง
เอาเนี่ย เอากันนะลงน้ำเป็นยังไงเด็ก
โอ้ลงแล้วครับคุณ ซอยน้องเขาก่อนครับ ซอยกันครับ
ไม่ดีไม่ดี
โอ้ลงน้ำแล้วได้เป็กโบกใหญ่
โอ้ป่าหลายแบบนี้เนาะ
โอ้โหกูไม่ได้กินปลาแน่นอนเลย
ครับก็อย่ามุดหัวนั้นเคยเห็นอยู่อ่ะ ไม่ได้กับแก้มือมืดแล้ว
ไม่ได้กับทีมสลามลงเพื่อนซะก่อนแล้ว
นั่งเบิ่งว่าพี่ทีมไม่ทีมออกมืออื่น
มันเคียงขนาดลงมาเดี๋ยววะ
เตือนหมูอยู่กันดิ
เขาเขี่ยอยู่หมู่หมู่เขามา หมู่มา
มูทางเลย
เขาว่าขำเหรอ
คำ
ว่าขำว่าขำ
มาจะใช้ยีบาน
ว่าขำ ฮะ
มันมาจะใช้
จากมันผูมันนี่
มาคำก็ไป
ว่าขำก็ก็อายเขาไอ้ป๊อปก็เผื่อพูดหรอก็อายอีกคนนึง
ไปเป่าอ่ะ
เออ
เป่าอย่ามองแล้ว
ไม่ได้กินปลาแล้ว เพื่อน
ทำยังไงมันแตกแล้วอ่ะ พลู
โอ้มาแล้ว
พาเดี๋ยวน้องมัน
<laughs> โอ้เจ้าของร้องมาแล้ว
มาเสือ
กินเราอยู่
เพื่อน
อากาศอายอื่น
สุดยอด
ก็มองเลย เนื้ออ่อนแล้วฟังนั่นนี่ไหม
เบิดละ
นั้นมัน
เมื่อค่อยเลี้ยงไปตื้อไป ปั๊มก็มีนะ
ปลาปลาได้เลี้ยงวะนี่
ไม่บอกไม่สูบ
ปลาเลี้ยงบ่ ปลาปล่อยปลาเลี้ยงปลาปล่อย เอาไหมหัวยกไหม ครับเสบียงน้องเขาพกมาสี่ขวด
ยาง ชาติดีเล่านี่ นี่เนื้อนอนกับเพื่อนละมือเท่ามัน
รอเบิ่งตัวปลาครับสักอีกสักครู่
คว้างเลยวะ หมดดูหมดดูเช็คเช็คต่อด้วยไหม
นี่ครับ น้องๆเขารวมไม่รวมมือกันดีมากเลยครับสุดยอด
เช็คลงไหม
อันนี้เอาเฮียมาคว้างเขาว่าตื่นอะคว้าง
วางลงวางเลย
นี่ครับทององค์สิโชว์ฝีมือครับอยู่นี้
เอากันนะกันนะนี่มองมองนี่เก็บ
<laughs> มาเบิ่งครับบ่าวผู้ไทยสิตึกแหสู่เบิ่งครับมื้อนี้
เอาไหม
ได้พลาดได้พลาด
อย่าได้กวนขายหนาได้มึงเหรอกดดันเนาะ กดดันได้ดิ
ตามมาครับตามมา <laughs> บ่พลาดอยู่แล้วครับเบิ่งการล่าวแหแล้ว นี่ โอ้มีสองด่างครับคุณด่างหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งกันโอ้เงินของแท้ก่อน
พ่อใหญ่อยู่เฮียนเด็ก พ่อใหญ่อยู่เฮียนมันน่ะ
โอ้ตาย
งมงมซะ โอ้ย
<laughs> ผ่านอยู่ผ่านอยู่แค่นี้ก็ถือว่าแตก
เฮ้ยเด็ก มาบอกกับพลังกันเนี่ยมาบุญเรื่องเนี่ย
เอาเพลงไหนวะที่นี่ โชว์โชว์โชว์ล้อเบิ้งตัวป่าครับ
เจ๊กเจ๊กลงมาไหมเจ๊ก
อืม
โอ้น้ำคือเรื่องเลยวะ
<laughs> หมดหมดหมดจมว่าหมดนะ
พี่จมนะครับ พ่วงล่องเนื้อมุดอ่ะ
<laughs>
น่ะ
นี่ ข้าวแท้
ข้าวข้าว
ข้าวน้ำยึดตมแท้
หอมหอมน้ำหอม
วันนี้ได้ป่านี่แล้วมันคือสิโล พี่ได้สูตรจากตัว
โอ้มีการจิกตีนแหผมครับ <laughs> เอาเบิ่งทางผมครับ
นี่จอบเลย
อืม
มามีศูนย์น่ะ นี่เราบอกคือเลยจ้ะ เอ้า
โอ้ สวยครับ วงสวิง
โอ้ยว่าตายดอกนา
ว่ามืออ๋อจะว่าเฮียน่ะ
ฟ้ามีอยู่พ่อละพ่อละบอกกับฝรั่งกันเรารู้เรื่องนี่ โอ้ยอยากจ่ายเถอะเนาะ กินเบียร์กัน
โอ้เป็นหนุ่มผู้ไทยหล่อๆครับมื้อนี้สุดยอด ได้น้ำแข็งมาพร้อมครับประเทศนี้
แล้วเหรอ มีตัวใหญ่เสีย
โอ้ยงมไม่ได้ดอกน้ำเลือกปนนั้นฮือรถ
เนาะ
ดี
คอต้องงมแล้วเนาะ
โอ้ มาเอาก้อนหินมาก่อน
<laughs>
ได้กินมาแล้วครับ
อ่ะรอเบิ่งครับผม
เอาเอาไว้นะ
<laughs> มุดแล้วมุดอีกสงสัยเหยียบหัวปลาแล้ว
เอาไว้หน้ากระจกน่ะ ห้องน้ำ
ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง
ขึ้นเลยที่บ้านนี่ปลาดุกตอด
คือนั่งฮักเกียวเลย เอ๋ได้ได้ส่งกันลงบาท
ลงแม่เจ้าของน้องแม่ที่ถอนเก่งแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ยผมจะลงเลยครับเดี๋ยวให้ลูกน้อง
โชว์โชว์โชว์กำคอกันมาเบิ้งนะ
เที่ยวไปเที่ยวกับผู้สว่ากันได้เลยเนี่ยเอ้ยไหวละ
น่า
เพื่อที่ส่วนคออ่อนนะ
เดี๋ยววะ
ไม่เลย
ประคองผูสลามเลยดิ
ก็แขกละส่วนอยู่
<laughs>
โอ้ย ไม่ เลย มารายการเนี่ยมัน แกขับรถมาบ่ได้
แล้วก็แขกละส่วนอยู่แฮม
แกขับรถมาบ่ได้
มาดูมาเจ้าของบ้านดู เออฟ้าบ้านฟ้าเอาเด็ก
เอาอยู่บ่ดิ
อ๋อมุดได้โดนมันก็นี่
แหพี่หมาแหตรงนี้น่ะ
มันเมาสิ
น้ำพอดีครับไม่ท่วมหัว จัดครับรอเบิ้ง มิดอิมซิม
โชว์เขากันนะเจ๊ก เจ้าของน้องน่ะมันจังหมานเนาะมันก็
ครับรอบสองครับน้องโองโชว์ไหม
นี่แหละ
เปื่อนหน้าในเขาจะก่อนเลยเนาะ
<laughs> เมื่อกี้เป็นไงก่อนซูนป่าพ่อตัวเมื่อกี้นี่
หมดสู้ครับ
<laughs>
นี่ละเออนั่งเถอะ
โอ้มีการจอบป่าว่า
อย่าสูบอยู่อ่ะเอาอย่าสูบอยู่มันยังคือไหม
<laughs>
นี่เป็นไรป่า
เอาเจียงโอ้
โอ้แมว
ย
กูว่าไล่ทางหุ่นหุ่นโดนทางหุ่นเลย
จอบบอนเขาเป็นจอบบอน
นี่อ้วนไม่เด็กว่ามันเคยโดดหุ่น
<laughs>
เอากลางๆฟังเนี่ย
ป่าน้องเป็นตะมี่ป่าครับเบิ่งกับหูเป็นตะมี่ป่าแน่นอน
ปลา
หยุดทางหุ่นมากอ้วน
เอามันไม่เอาอย่างเงี้ย สุยเยอะเลย
ไปป่ามา มาหามึงอยู่ตำรวจ
ไปได้อยู่ไป ผมให้เวลาอีกสามสิบนาทีครับองค์
<laughs> โอ้เขามีกำหนดเวลาสามสิบนาทีบ่
อันนี้
กูจะถีบลงไปอยู่ นี่เอ้ย เอ้า
โชว์เมานะ
ตัวลงมาบ่
จอ
เออ
จอขันเหียนนะ เอาเจ้ามึงเยอะเลย
<laughs>
เนี่ยจอบคือเดี๋ยวว่า
ลงไปมุดปลายสาวๆเห็นแน่นี่
นี่ นั่งสักวันนั่งสักวัน
อือ
เอาไว้ นี่ฟ้าไปเป็นจะได้
ผมว่ามันอยู่ทางผมว่า
นี่ครับ
มึงเชื่อเลยเลย
ดอกสองแล้วโอ้แตกดีพร้อมจอบบอนพร้อมรอบนี้
ตาซะ
อืม
มึงเสื้อกันแล้วนะซะ
ปากเสียบอลหมอขึ้นเร็วเร็ว
<laughs>
เอาไปก็ไก่กินดิ ราคาเป็ดปะ
เออครับเป็ดอีก
เปลี่ยนแผนแล้วที่นี่
ใจที่ลาบเป็ดตัวนี้
ได้กินลาบเป็ดแล้วที่นี่
น้องแก้มยีลาบเป็ดน้องเอกินปลา
อีเดไปทิ้ง เจ๊กินเนี้ยดิเนี่ย กินเป็ดใหม่อยู่ได้กิน
เนี่ยกลัว
เนี่ย
งานมาแหกก่อนแล้วซะ
ใครวะ
มันนำเรื่องมันเอาเนี้ย
ตูแล้วตูนั่นตูนี่แล้วเอาแล้ว
แล้วเรือปลาเบิดอ่ะ
มันได้อยู่ตัวนึงตัวนั้น ปล่อยเลย หน้าตาบอด ได้ปลาเค็งบ่ โอ้ได้อีหลีตัวนี้ พานองค์ครับแห่งหนองช้าง
สองโลครับสองโล
โอ้ สองตัวอยู่ครับ
โอ้ยแต่ละไงเขาเนี่ย
แล้วไอ
ได้คือเก่านี่แหละครับในการด้วยกันเดี๋ยวนี้
เอาไป
แน่เจ้าของน้องลงกันนะ
โอ้ยผมถนัดจังซี่
อืม ตัวป่าบ่
ตกเบ็ดอย่างเดียวแต่เนี่ย
นักแก้วเบียร์อยู่
เอาไปปล่อยฮะไปปล่อยเดี๋ยวโตนมัน
เออ
อืม
นี่เป็ดอยู่ ต้องสัตว์หลาความเด้
อืม นั่นอีกตัวนึงนั่น
โอ้โกง
ไม่ใช่ปลากันปลาอะไรอยู่มันไม่เอา
จูตึกที่มองย้อนไม่สิเด้เนาะ
นี่ละได้สุดยอดแล้วได้บรรยากาศดีแล้ว อืม ครับจิบเบียร์ไปน้ำ นี่ครับบรรยากาศเมื่อนี้ อยู่หนองช้างครับผม
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ดีมากเลยบรรยากาศแบบว่าสุดยอดเลย อุ้ยเกิ่งขึ้นแล้วทางคุณ
หนองมาบอดพุ่นล่ะ
นี่มันป่าเฮาหลุมหน่อยมันแต่ว่าเฮ้ย
ทางพัตวะ
ใส่
ตะเวนตกดินครับผม
หนองมาบอด
เรียบร้อยครับเก็บแหแล้วประเทศนี้ <laughs> เด็กได้หนาวบ่ประเทศนี้ หนาวดีครับ ได้ป่าตามที่เห็นนะครับเอาบรรยากาศให้เบิ้งครับ สุดยอด จะส่งมาก็ เก๊กเบิ้งกันนะ <laughs> เอาเบิ้งนี่ดิของแปลกไหมองค์นี่ไหม <laughs> ต้องมีที่เด็ดดิตึก
นักร้อง
<laughs> เออ
ว่ามันคุด
ไอ้ไหมไอ้ไหม
โอ้มาโซ่จัก ทาเนี่ยเว้ย มาเล่นน้ำให้เบิ้งเนี่ยเว้ย
ไปไปกันเลย
เออสูตรพวกไอ้ายว่าได้ป่าเล่นน้ำแล้วน้ำแข่งกันเลยเนี่ย ครับเก็บแล้วครับบรรยากาศ ค่ำแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งครับสิมีเมนู แปลกๆกินบ่อยู่นี่
โอ้ทำไมจะได้กินปลาไม่ได้กินซ้ำหน้าเนาะ มันมาเป๊ะดิมันเย็ดเล่น
นี่มีต้นเสียวพร้อมเนาะนี่ต้มใส่ต้มเสียวนี่แซ่บเลยนี่
มันเย็ดเล่นเว้ย
ประเภทกับข้าวต้องบอกผมดัดแปลงได้เบิด
ไปตีครับ
ต้นมะขามก็มีครับต้นมะขาม
มันเดี๋ยวนี้
ไปครับประเทศนี้
รู้ว่าไง
ไปแล้วครับเข้าบ้าน ฟาร์มหยังก่อนครับ ฟาร์มชื่อฟาร์มหยังก่อนอยู่เนี่ย จันฟาร์ม นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ครับ แล้วก็เลี้ยงปลาพร้อม รอเบิ่งครับสิได้เมนูอะไร โอ้ใบกะเพราพร้อมว่ะ
มันผักบ่อย
ผักแล้วนี่
ตอนยังเกาะ
ผักกาดหญ้าผักกาดหญ้า
มันเหม็นมันบ่ มันเหม็นบ่
บ่ได้กินกับซุปหน่อไม้นะ เดี๋ยวเขาเอิ้นผักกาดหญ้าครับปลูกไว้เต็มเลยมันมืด ยอด ถ้ามาต้องเว้นไปถ่ายหนองสระก่อนครับเลยมาถ่ายตอนสระหน่อยโอ้ใบมะกรูดต้นบักใหญ่เลยพี่ สุดยอด
บ้านไปก็จะกินกับลาบ
เออ นี่แหละครับเป็นฟาร์มครับผม จันฟาร์มบ้านหนองช้าง นี่ครับมื้อนี้สิมาเมาอยู่นี่แหละครับ รอเบิ่งครับ
ตื้อๆเอาน้ำออกใหม่ด้วย เอาน้ำเลยไปหาซื้อกันแล้วโอ้ยพี่ต้องอาบละ
ไง
ไอ้ไอ้เจ็ดยังกิน
เอาไหมเมื่อเปลี่ยนชุดกันไก่ครับ
เป็ดบ่เฮา